I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อลอนโซชี้หนึ่งสำคัญที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์อิสตันบูล ล้ำลึกปาฏิหาริย์อิสตันบูล ชาบี้อลอนโซนะครับระบุหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงดำในซีซั่น 2004-2005 คือการได้ยินเสียงโห่จากแฟนๆของลิเวอร์พูลเพราะมันทำให้คนภายในทีมเกิดความคิดว่าอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อแฟนบอลพร้อมยอมรับว่าในตอนนั้นรู้สึกอับอายกับฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งแรกมากๆชาบี้อลอนโซนะครับอดีตยอดกองกลางชาวสเปนิชกล่าวว่าเสียงโห่จาก The Kop ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศฤดูกาล 2004-2005 เป็นสิ่งสำคัญที่มีส่วนทำให้หงส์แดงกลับมาได้อีกครั้ง ในนัดดังกล่าวนะครับลิเวอร์พูลซอแววว่าจะชวดแชมป์หลังจากที่เอซีมิลานนำห่างไปก่อนถึง3-0ในครึ่งแรก แต่พวกเขาก็ไล่ตีเสมอเป็น 3-3 ในช่วงครึ่งหลังก่อนที่จะไปชนะในช่วงดวลจุดโทษโดยชาบี้อลอนโซเป็นคนยิงตีเสมอกับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาปกตินี้ด้วย อดีตมิดฟิลด์คนดังเปิดเผยระหว่างไปร่วมรายการพอดแคสต์ของเจมี่ คาร์ราเกอร์ว่า ตอนนั้นผมโกรธกับตัวเองมากๆผมคิดว่า เราจะมาทิ้งโอกาสแบบนี้ง่ายๆไม่ได้นี่เป็นโอกาสทองสุดๆผมรู้สึกอับอายมากๆกับฟอร์มการเล่นของเราในตอนนั้นผมรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าอะไรทั้งหมดนั่นเป็นความรู้สึกแรกของผมหลังจากนั้นราฟาเอล เบนิเตสก็ทำการเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างผมคิดกับตัวเองว่ามาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า การได้ยินเสียงโห่จากแฟนบอลของเรานี่เองก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะพวกเขาไม่อยากจะฆ่าเราให้ตายมันทำให้เราคิดกันได้ว่ามาพยายามทำบางอย่างให้พวกเขาได้เชื่อมั่นกันดีกว่าเราพยายามที่จะทำให้มันมีความหวังขึ้นมาบ้าง สื่อสเปนคอนเฟิร์มมาดริดจะไม่ขายโอเดนการ์ดให้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูล เรอัลมาดริดนะครับสโมสรระดับมหาอำนาจจากลาลิกาสเปนยืนยันว่าจะไม่ขายมาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางตัวรุกอัจฉริยะของทีมไปให้กับอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับอาร์เซนอลที่ยืมไปใช้งานในฤดูกาลนี้ วันนี้คิดชาวนอร์เวย์นะครับที่เกือบหมดอนาคตในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวกลับมาแจ้งเกิดได้ใหม่อีกครั้งหลังจากถูกส่งไปกับอาร์เซนอลยืมตัวจนมีข่าวลือว่านอกจากทีมปืนใหญ่แล้วก็ยังมีลิเวอร์พูลที่สนใจอยากจะซื้อตัวไปอยู่ด้วยหลังจบฤดูกาลนี้ แต่รายงานล่าสุดจากอาร์ตนะครับสื่อใหญ่ในแดนกระทิงดุยังยืนยันนะครับว่าซาเดดินซิดานมองเห็นคุณค่าในตัวของมาร์ตินโอเดนการ์ดและมั่นใจว่าจะสามารถปั้นให้กลายเป็นนักเตะระดับท็อปได้อีกไม่กี่ปีข้างหน้าซึ่งเลิกคิดไปได้เลยที่จะขายออกไปจากทีมแม้ว่าจะได้ค่าตัวสูงแค่ไหนก็ตาม ขณะที่มาร์ตินโอเดนการ์ดเองก็มักจะให้สัมภาษณ์ออกสื่ออยู่บ่อยๆว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดเกี่ยวกับอนาคตและคาดหวังกับการกลับไปพิสูจน์ตัวเองในทัพราชันทุกข่าวเรอัลมาดริดอย่างจริงจังอีกด้วย สุดท้ายแล้วนะฮะก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าอนาคตของมาร์ติน โอเดการ์ดจะเป็นเช่นไรแต่ที่แน่ๆเจ้าตัวจะต้องเดินทางกลับไปยังต้นสังกัดที่สเปนเพื่อพูดคุยกับเซเนดิน ซีดานและบอร์ดบริหารก่อนเชื่อได้ว่าก็คงมีหลายๆสโมสรนอกจากอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลคงพยายามขอซื้อกันฝุ่นตลบอย่างแน่นอนนะฮะ ไม่ใช้ก็เอามานี่3ทีมดังรุมแย่งตัวเชดันชากิลี่ตลาดซัมเมอร์นี้กาโชดิเมกาโตสื่อในอิตาลีรายงานมาว่าเชดันชากิลี่ปีกหุ่นมะขามข้อเดียวของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และลิเวอร์พูล ก็ได้รับความสนใจจาก3ทีมชั้นนำของยุโรปทั้งโรม่า ลาซิโอจากอิตาลีและเซบียาจากสเปน ชากิลี่เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี 2023 ซึ่งตัวเขาก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้โดยฤดูกาลนี้ลงสนามกับทีมทั้งหมดเพียงแค่ 21 นัดในทุกรายการซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้น ล่าสุดนะครับทำให้ข่าวออกมาว่าโรม่าและลาซิโอ 2 ทีมดังจากกรุงโรมนะครับจากอิตาลีในศึกกัลโชเซเรียอานะครับต่างก็ให้ความสนใจในตัวของแข้งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกับเซบียาจากสเปนที่พร้อมแย่งตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับ ประทับใจสุดๆเสียดายไหมเจอร์เก้นคล็อป มาร์ติเนสสุดปลื้มแข้งที่หงต้องการเซ็นสัญญาโรเบโต มาร์ติเนสนะครับผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของดาวเตะรายหนึ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญา โรเบโต มาร์ติเนสบอกกับ CBS Sport เมื่อเย็นวันอังคารนะครับว่าคริสเตียน พูลิซิชนักเตะที่ตกเป็นข่าวเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดและน่าประทับใจในการลงเล่นกับเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกในขณะที่ลิเวอร์พูลตกรอบไปก่อนนั้นแล้วแต่เชลซีกลับเป็นสโมสรที่กำลังโดดเด่นโดยแข่งความเร็วสูงชาวอเมริกันของพวกเขาสร้างผลงานในครึ่งแรกได้อย่างแข็งแกร่งและช่วยให้ทีมของโทมัส ทูเคิลกลับออกมาจากกรุงมาดริดด้วยผลเสมอ 1-1 ในเลกแรกของการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปในรายการนี้ เรียกได้ว่าพูลิซิชนะครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆรายนี้เป็นเครื่องจักรที่คู่ควรในการสวมเสื้อสีแดงลิเวอร์พูลด้วยเหตุผลนี้เขาจึงได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่แห่งเมอร์ซีไซด์ตามการรายงานจากเดลิเมลแต่ในช่วงเวลานี้แข้งในวัย 22 ปีกำลังเปล่งประกายในสีเสื้อของสีน้ำเงินกับเชลซี และมาร์ติเนสเจ้านายใหญ่ของทีมชาติเบลเยียมก็รู้สึกประทับใจกับสิ่งที่เขาได้เห็น ในปี 2016 โทมัส ตูเคิลใช้เขาสู้กับมาเชโลในเกมกับดอร์ทมุนด์มาร์ติเนสกล่าวและเป็นเรื่องที่ดีมากการได้เห็นเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นของทั้งสองครั้ง ในวันนั้นเขาทำงานอย่างหนักเพื่อหยุดไม่ให้มาเชโลขึ้นไปเล่นทางด้านหน้าและตอนนี้มันก็เป็นในทางกลับกันเขาเป็นฝ่ายควบคุมและสั่งการและการจัดการควบคุมกับฟุตบอลผมคิดว่า 30 นาทีแรกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าพูลิซิชเป็นผู้เล่นอย่างที่เขาสามารถเป็นได้ผู้เล่นที่เชลซีเซ็นสัญญาเข้ามาเขาเล่นได้ดีตลอดหลายปีที่มาเขาทำให้ผมประหลาดใจว่าเขาเล่นทางฝั่งขวาได้อย่างไร ผมไม่เห็นโปรไฟล์ของเขาที่ดอร์ทมุนด์ว่าเขาอยู่ทางด้านซ้ายมากกว่าเข้ามาอยู่ทางด้านในแต่ในค่ำคืนนี้มันน่าประทับใจมากที่เห็นว่าเขาปรับตัวเข้ากับบทบาทนั้นได้อย่างไรมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่เรอัลมาดริดไม่ได้คาดคิดมาก่อน มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เป็นทีมจากอังกฤษล้วนๆโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเปแอสเชได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็ได้เปรียบก่อนจะเข้าสู่เลกที่ 2 และยุโรปอาจจะได้เห็นการแข่งขันที่ซ้ำรอยกับปี 2019 ครั้งสุดท้ายเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเป็นอังกฤษล้วนนั่นลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 ไปครอบครองด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแบบสบายๆในปีนี้ก็ยังเห็นเชลซีเอาชนะอาร์เซนอลในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกและอาร์เซนอลอาจจะซ้ำรอยเหตุการณ์ในครั้งนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้อาจจะเป็นกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าทั้งสองทีมสามารถเอาชนะบียาร์เรอัลและโรม่าได้ตามลำดับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 30 เมษายนนะครับขอเชิญแฟนๆนะฮะร่วมพูดคุยเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับว่าจะนำแท็กติกไหนมาสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ 1 ทุ่มตรงนะครับ Rise Talk กันนะฮะเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับใครมีความคิดเห็นก็เชิญร่วมพูดคุยได้นะครับช่วงเวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะแล้วพบกันสวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.